อรุณสวัสดิ์ยามเช้าๆครับ บรรยากาศของเรานะครับ มาส่งกำลังใจทักทายยามเช้าๆนะครับ ต้มน้ำชงกาแฟเติมความสดชื่นนะครับ มาครับเพื่อนๆเติมความสดชื่นด้วยกันนะครับ สดชื่นตลอดการทำงานนะเพื่อนๆนะเฮงๆปังๆกันทุกคน นะครับ สร้างปฏิสัมพันธ์กับการมีส่วนร่วมนะครับ ส่งความสุขส่งกำลังใจนะครับยามเช้าๆนะครับด้วยกาแฟ นะครับเติมความสดชื่นพร้อมรับพลังบวกนะเพื่อนๆนะ นะครับกาแฟของเรา สีแดงกับสีเขียวกับ เอาแบบ ผสมกันนะเพื่อนๆนะนะครับ มาครับเติมความสดชื่นด้วยกันนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับ เติมความสดชื่นพร้อมรับพลังบวกเพื่อนๆยามเช้าๆนะครับส่งความสุขส่งกำลังใจทักทายเพื่อนๆนะครับ สดชื่นครับสดชื่น ขอให้สดชื่นตลอดการทำงานนะครับเพื่อนๆนะ สดชื่นครับสดชื่น บรรยากาศยามเช้าๆ ก็มาทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆบรรยากาศบ้านๆนะครับเติมความสดชื่นพร้อมรับพลังบวกเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับ สดชื่นครับสดชื่น เลื่อนมาเจอคลิปแล้วไม่เลื่อนผ่านนะเพื่อนๆนะทักทายจับไม้จับมือเดินทางไปด้วยกันนะครับบรรยากาศของเราบรรยากาศยามเช้าๆกับการเริ่มต้นวันใหม่ๆนะครับ เฮงๆปังๆครับบ๊ายบายครับ